ถือถือไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปใส่ไป เดี๋ยวเดินรอกันด้วย ไปจะไปไหนกันเนี่ยไปไหนกัน พูดสิ
ไปสัตว์น้ำ
ไปเล่นน้ำ ไป
ว้าว ว้าว ว้าวมีสไลเดอร์ด้วยค่ะ
ไปเดินตามป้าปุ้ม
นั่นไงเมื่อกี้ เห็นเขียวๆอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ใช่ เนี่ยมันมีสไลเดอร์ปลาโลมาด้วยเห็นป่ะ
อุ้ยที่ไหนอ่ะ
ที่บัวเห็นข้างบนไงสีฟ้าไงเดินไปดูดิใช่ แล้วจะมี จะมีสไลเดอร์ไดโนเสาร์
สีฟ้า
สีเขียวอ่ะ
นั่น
ใช่ นี่ไงสไลเดอร์ไดโนเสาร์เห็นเปล่าสีเขียว
ถอดรองเท้าก่อนนะ
ใช่ถอดวางนี้ กล้าลงไหม เนี่ยไดโนเสาร์เห็นหน้าไดโนเสาร์ยัง มาเดี๋ยวป้าปุ้มรอรับอยู่ มันลื่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย
สนุกไหม เป็นไรไหม ไม่ใช่แล้ว
อ่ะไป
สนุก
นู่นไปเล่นนันนู้นไหม อืออ่ะนั่งนั่ง
มาเลย
มาเลย
โกโก้
มาสิ
พร้อมจะลงมาหรือยังคะ
อ้าว
พร้อมจะลงมาหรือยังคะ
โอ้โหย
เฮ้ยน้ำลาย
โอ้ย โอ้ย
อ่ะอ่ะบัวเกาะเกาะอันนี้ไปนอนนอนนอนแล้วเกาะอันนี้ไป อ่ะนอนนอนนอนนี่นอน เดี๋ยวป้าปุ้มจับให้บัวนอน
อ่ะป้าปุ้มจับอยู่ป้าปุ้มจับอยู่ไม่จมไม่จมอ่านอน
จับให้จับให้ นอนนอนคว่ำ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจับขาให้ จะหาขาขาให้ไม่ไม่จม
เอ
ไป
อแค่นี้
เย้
เนี่ยตรงนี้วิ่งได้มีน้ำพุอยู่เนี่ย
เดินได้ล่ะ
ใช่เนี่ยเหยียบน้ำพุได้ด้วย
ที่สักเล็กนี่นา
ใช่สระเล็กเนี่ยมีน้ำพุด้วยเห็นป่ะ
ว้าว เย้อะไร จัง บ้านเรามาเป็นแบบนี้
ใช
ใช่
่ มาดิ
เดี๋ยวค่อยสองรอบสองรอบ <laughs>
ไม่บัวต้องเอาขาบัวต้อง
โอ้ยน้ำลายไหลเลย
บัวต้องเอาขาลอย น้ำสนุกมากเลย อ้าวจมนะ
ไปไหมน่ะ ไปหาป้าปุ้มปะ
จมเลยนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมานี่
เกาะโฟมเกาะโฟม ไม่จมหรอก
อ่ะเกาะโฟม นอนไกลอ่ะ
อันนี้ไหม ฮะ
นอนไกล
โอ้โห ไม่เอาอันนี้เหรอลงมาตูมเดียวเลิกเลย
อันนั้นก็เลิกเหมือนกันอันนั้นก็คือมิดของปุ้มก็คือเข้าหน้า ไม่งั้นก็ลากห่วงยางไว้
โอ้ย มันก็ไม่กล้าเกาะห่วงยางคนเดียวหรอก
ไม่ไม่เกาะห่วงก็ลาก
กลัว เฮ้ยดูหน้าตอนขึ้นนะขั้นแรก
สู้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 
ขึ้นไปดูขั้นบนสุดนะ
สู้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 
อุ้ย
เย้ ลงมาเลย
ลงมาทางนี้เร็ว
ลงมาเลยเร็วรับอยู่
อันนี้ช้าอันนี้ช้าเร็ว
อันนี้ช้า
ไม่จม
ไม่จมไม่จมเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับนี้เลย
เนี่ยรับอยู่งี้เลย แปะอยู่งี้ไม่ให้ลงเดี๋ยวแปะอยู่งี้ไม่ให้ลง
อ่ะเร็วเดี๋ยวรับ ไม่หนาว
อ้าว
คุณพระ ลงมาเร็ว
โอ้ไอตูดพามาต้องไกล
เร็วเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับเร็วเร็ว เร็วเร็วขี้เกียจรอ
เร็ว ทางนี้เร็ว
เร็วเดี๋ยวให้ขี่หลัง
นี่จกรับอยู่นี่ไง
ก็จะมาถึง
ก็ตั้งกล้องได้
ใช่ได้ค่ะมาเลยค่ะ
เว้ย
ไปไปไปคะมา
<laughs> โอ้ย เบรกเป็นนี่หว่า
เออได้ค่ะ
<laughs> เออก็แค่นี้เอง
สนุกไหม
ฮัลโหล
เอาใหม่ไหม
<laughs>
อ่ะลุงโจ๊กดิ สู้สู้ๆค่ะ
ไปอีกรอบไหมไปกับลุงโจ๊กป่ะ
ชูมือด้วย ไปป่ะลุงโจ๊กไปด้วยไหมไปไหม
กอดอก
กอดอกด้วย
อ่ากอดอกเหมือนเดิม โอ้ย ตีนเกือบเข้าหน้า
ดีนะมันไม่หกขา
<laughs> ขาเข้าหน้า
สนุกไหม
อุ้ย
สนุกไหม
หนุกไหม
เราไว้พอดีเลย เอาอีกปะ
อีกไหม
เอาอีกปะ
อีกไหมอีกไหม
เอาปะ
อ่าไม่เอา
เอา ไม่ทันแล้ว จะตัดแล้วจะตัดตีขาด้วย
ตามมา
ตีขาด้วย ตีขาด้วย
เดี๋ยวไปเล่นอัน
เฮ้ยตีขาแล้ว
เดี๋ยวไปเล่นอันใหญ่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ตามมา
ตีขาแล้วตีขาแล้วเฮ้ย
โอ้ยอันเนี้ยโหวงแน่ อันเนี้ยโหวงแน่
ถอยถอยถอย
<laughs> ตูมใหญ่เลยนะนี่
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
รอป้าปุ้มก่อน
เดี๋ยวเพิ่งนะ
อย่าพึ่งนะ
เดี๋ยวสาดน้ำให้ก่อนมันจะได้ลื่นๆ
สาดน้ำก่อนมันจะได้ลื่น
ป่าจะได้รอรับถูก แต่อันนี้มันแรงเลยนะ
อ่าปุ้มรับดีๆกันเดี๋ยวมันเข้าหน้า
เอาลงมา
อ่าโอเค
หืมไม่
กอดอกวาย <laughs> นับไม่ทันเหรอ สนุกไหม สนุกป่ะ อะไรรีบเหรอ ยังไม่ทันนับเลย อยู่ในเบอร์ อ่า
เหมือนช็อกอะ หัวเราะเหมือนช็อก เข้าเลยนะ
ตกใจไม่ไหวเลยเหรอ
แรงแรงมากเลยเหรอ
อ๋อ
เอาไหน
อ๋อนี่
เอาไหนต่อ
เอาอีกไหมอีกรอบขึ้นอีกรอบไหม
โอ๊ยสำลัก น้ำต้องตีคู่หน้า เอาไหนคะ
ไป
อ๋อ
ขึ้นอีกรอบไหม
เอาไหนคะ
เอาไม่
เอาไหนดี
อยากเล่นสักเด็ก
<laughs> ไม่ไม่มองอันนี้เลยเหรอ
ไม่เอาสีฟ้าไหมเหรอเอาปะ เอาอันนี้ไป ต้นไม้อะไม่เอาแล้วเหรอ แรงดีนะ
ให้ให้
So much fun เหรอ
ให้เดินนี้ให้เดินนี้ บู๊บ จับสองมือ อ่า จับโฟมจับโฟม
เกาะโฟมเกาะโฟม
อ่า
อ่ะ
เออ แค่นั้นแหละ
Sub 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 subscribe now.
ไม่ไปอะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ้าว